เริ่มยังเริ่มแล้วเหรอ เอา ไม่พร้อมเท่าไหร่เลยอะ สวัสดีค่ะ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านบ้านมี PutPon นะคะ บ้านบ้าน PutPon นะคะบ้าน PutPon นะคะ อย่างนี้ดีอย่างนี้ดีบ้านบ้าน PutPon นะคะ บ้าน PutPon
A few moments later.
โอ้ยสวัสดีค่ะ ก็ PutPon เองนะคะ ก็ ช่องบ้านบ้านมี PutPon เนาะโอ้นานมากที่ไม่ได้มาตั้งกล้องนั่งคุยอะไรกันขนาดนี้เนาะก็อันดับแรกเลยก็ต้องสวัสดีปีใหม่ปี 2564 หรือปี 2021 กันก่อนนะคะ ก็ ถ้าเป็นไปตาม plan ก็คลิปนี้ต้องลงเป็นคลิปแรกของปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ ก็คือเป็นคลิป Q&A คลิปแรกของพุทธเอง ถามว่ามีคน request หรอ ไม่ก็คือ อยากทำเอง <laughs> ก็ ทำเองคิดเองก็ลุยเลยใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่อยู่ในมือเราก็คือสคริปต์นั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าก็ จำไม่ได้ ความจำปลาทองนะคะก็เลย จดคลิปนิดนึงเนาะ ตื่นเต้นยิ่งกว่า cover เพลงอะไม่รู้เป็นเพราะอะไร ก็ฉากหลังก็จะเป็นโต๊ะคอมที่พุทตัดต่อคลิปแล้วก็ทำงานอยู่กันนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> ก็ได้ฤกษ์งามยามเดียวก็เลยได้มาทำ Q&A คลิปแรกก็ เปิดปีใหม่ก็เลยทีเดียวเชียว เพราะว่าเรายังไม่เคยทำเลยอะไรเงี้ยก็เลยโอเคลองทำดูเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ทั้งหมด 10 คำถามด้วยกัน ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยก็แล้วกันนะคะคำถามแรกนะคะ ก็คือเริ่มที่ว่า ชื่อช่องของช่องของพุทธก่อนนะคะ ก็คือ ก็จะเห็นเนาะว่าช่องของพุทธก็จะชื่อว่าบ้านบ้านมิตร PutPon เนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง PutPon ก่อน ก็ที่จริงก็คือชื่อจริงๆของพุทธนะคะ ก็คือชื่อว่าพุทธพร ซึ่งสะกดเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ ซึ่ง เราก็ เห็นว่ามันเป็นคำพ้องภาษาอังกฤษเนาะที่มันแบบแปลกๆนิดนึงก็เลยรู้สึก อยากจะได้แบบ เป็น nickname ที่แบบว่าไม่มีคำพ้องเสียงอย่างนี้จังเลยอะไรเงี้ยแบบไม่ใช่ว่าพ้องเสียงสิเนาะคือมันเขียนแล้วมันความหมายมันก็จะแบบ นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วพอดีว่าเพื่อนที่ทำงานอะไรเงี้ยก็จะมีเพื่อนบางคนที่ก็จะแบบเรียกเราสั้นๆอย่างเงี้ยว่า PutPon PutPon อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบปิ๊งไอเดียขึ้นมานะคะว่าเราอ่ะก็ใช้คำว่า PutPon ก็ได้แล้วคำว่าพรก็สะกดเป็น PON แทนก็เลยเป็นที่มาของคำว่า PutPon นะคะ ส่วนคำว่าบ้านๆก็ ก็ใช่แหละค่ะ อย่างที่คนทุกคนเข้าใจเนอะก็คือบ้านๆก็คือว่า ช่องเนี้ยเป็นช่องที่พุทธทำขึ้นเองคนเดียว แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่แบบเราพอจะหาได้เองอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ แนวบ้านๆนั่นแหละ ตัดต่อก็บ้านๆ เพราะเราไม่มีความรู้เรื่องตัดต่อเลยอะไรเงี้ย ก็แค่อยากทำ ก็เลยทำ ก็เลยแบบว่าเราก็ ทำคลิปแบบสไตล์บ้านๆของเรา ก็เลยเป็นบ้านๆ with PutPon นะคะ แต่ที่จริงแล้วมันมีอีกความหมายหนึ่ง แต่ว่าเหมือนไม่เคยมีใครรู้เลย ไม่เคยมีคิดคำนี้ก็คือบ้านๆเนี่ย ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย มันก็จะอ่านได้อีกอย่างหนึ่งว่าบานๆถูกไหม ซึ่งบานๆนะก็คือมาจากหน้าดิฉันเอง ก็คือดิฉันเป็นคนที่หน้าแบบค่อนข้างที่จะสี่เหลี่ยมเนอะ ก็เลยแบบว่าแบบบานๆอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่า มาแบบบานๆกับอีฉันอะไรเงี้ย หรือว่าคำว่าบานอีกอย่างหนึ่งก็คือมาจากคำว่าเบิกบานได้ด้วย ก็คืออยากจะให้ทุกคนดูช่องนี้ แล้วก็มีความสุขเนาะ ฟังเพลงอย่างมีความสุข มีความเบิกบานใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นชื่อช่องนี้ที่จริงอยากจะได้ชื่อช่องสั้นๆว่า PutPon มากกว่า แต่ตอนนี้ก็ยังแฮปปี้กับการใช้ชื่อช่องว่าบ้านๆ with PutPon อยู่ ก็เลยตอนนี้ก็ใช้ชื่อนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> สำหรับคำถามที่2นะคะ ก็คือช่องบ้านๆ with PutPon เนี่ยมันเป็นช่องเกี่ยวกับอะไรกันแน่ เธอจะเที่ยวหรือเธอจะยังไงหรือเธอจะรีวิวหรือว่าเธอจะร้องเพลงกันแน่ ก็ที่จริงแล้วคือเป็นช่องตามใจฉันค่ะ <laughs> ก็คืออีฉันอยากจะทำอะไร ก็ลงคลิปไปก็คือจะแบบไม่คิดมาก คือไม่อยากจะตีกรอบตัวเอง เนื่องจากว่า มันก็แบบ ที่จริงตอนไปเที่ยวก็คือเหมือนอยากจะทำเป็น memory ความทรงจำมากกว่า แบบว่ามันก็แบบสามารถรำลึก memory ได้ดีกว่ารูปภาพเฉยๆอย่างเงี้ย ก็รู้สึกสนุกดีก็เลยทำ แล้วก็บางทีแบบ มีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจที่แบบเอามาแชร์กันหรือว่าพุทธมีไปประกวดร้องเพลงอะไรเงี้ย ก็เลยเอามาแชร์กันนะคะ แต่ว่าหลังๆก็จะเห็นว่าตอนนี้เราแบบค่อนข้างที่จะมาทาง cover เพลงแบบเยอะมากๆ เพราะว่าตอนนี้เราก็แฮปปี้กับการ cover เพลง เราก็เลยจะ cover เพลงเป็นหลัก แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้ง การลงคลิปไปเที่ยวเนาะ แล้วเนื่องจากเราติดโควิดด้วย แล้วก็เลยไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในเมืองไทยก็ไม่ค่อยได้ไปเนี่ย ช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัว <laughs> ประมาณนั้นก็เลยแบบว่าร้องเพลง cover เป็นหลักตอนนี้นะคะ ก็แฮปปี้ดีค่ะ ก็สำหรับคำถามที่3นะคะ จากคำถามที่แล้วก็คือว่า ตอนนี้เรา cover เป็นหลักเนอะ เราชอบเพลงสไตล์ไหนนะอะไรเงี้ย ที่จริงคนที่ฟังพุทธร้องเพลงบ่อยๆ ก็น่าจะพอรู้ว่าพุทธอะชอบเพลงสากลเป็นอันดับหนึ่ง <laughs> ซึ่งก็คือส่วนมากก็จะร้องแนวป๊อปธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเพลงที่แบบชอบแล้วเราก็แบบอยากจะร้องเอง หรืออาจจะอยากจะร้องเป็นสไตล์ของตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็เอามาร้องอะไรเงี้ยค่ะ ที่จริงพุทธก็จะถนัดเพลงช้ามากกว่าเพลงเร็ว แต่ว่าตอนเนี้ยหลังๆมันเนี่ยก็รู้สึกว่าการร้องเพลงเร็วอ่ะมันสนุกเนาะ มันแบบเหมือนมันได้ออกท่าทางออกอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ ก็สนุกสนานดี ก็ อาจจะแบบ มีเพลงเร็วปานกลางเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนอันดับ2เป็นเพลงที่พุทธชอบก็คือเป็นเพลงญี่ปุ่นค่ะ <laughs> ไม่น่าเชื่อ <laughs> คือเพลงญี่ปุ่นเนี่ย ปูได้ร้องเพลงแอนิเมชันอะ ส่วนตัว private มาตั้งนานแล้วเพียงแต่แบบว่า คนกลุ่มคนฟังนะมันค่อนข้างที่จะแคบแล้วก็คนที่คนรอบๆตัวพุทธเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ฟังเพลงอนิเมะเลยก็จะไม่อินกับเราไงเราก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยได้ออกมาลองช่องนู้นแล้วก็ที่สำคัญนะคือว่าการที่เราร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราจะต้องทำการบ้านหนักไปอีกเท่าตัวหนึ่งของภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเริ่มขั้นคุ้นเคยส่วนภาษาญี่ปุ่นอ่ะพูดเคยเรียนมาบ้างก็เลยแบบรู้หลักการออกเสียงอะไรเงี้ยแต่ก็คือมันก็ต้องแบบต้องเป๊ะนิดนึงเนอะเพราะว่าเรา cover ออกสื่ออะไรเงี้ยเราก็จะแบบจะร้องมั่วๆร้องแบบ สนุกสนานเหมือนอยู่ที่บ้านไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่า ต้องทำการบ้านหนักนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ J-pop ก็มีร้องบ้างแต่จะเน้นไปทางแอนิเมชันนะคะ อันดับที่3แน่นอนค่ะว่าต้องเป็นเพลงไทยแล้วเนอะก็คือเป็นเพลงภาษาบ้านเกิดพูดเองอะไรอย่างงี้ก็เพลงไทยก็ร้องได้แต่เพียงแต่ว่า เพลงไทยแม้แต่เพลงไทยก็ยังรู้สึกว่ามันยากกว่าเพลงสากลเลยเพราะว่ามันเป็นภาษาของเราเองถ้าเราร้องไม่ชัดเนี่ยเราก็จะยิ่งรู้สึกแย่อันนี้ก็คือเป็นความคิดของพุทธเองนะคะแต่ก็คือก็ร้องเพลงไทยบ้างได้อยู่หลังๆก็ร้องเยอะขึ้นแล้วนะ <laughs> ส่วนอันดับ4ก็เดาไม่ยากอะไรก็คือเพลงเกาหลีเพราะว่าพุทธเป็นคนดูซีรีส์เกาหลีเยอะแล้วก็ฟังเคป๊อปเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็คือจะเน้นเป็นเพลงช้าๆแล้วก็ถ้าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปอย่างเงี้ยก็จะเน้นสาย vocal มากกว่าเพราะว่ามันเป็นสไตล์พุทธมากกว่าซึ่งภาษาเกาหลีเนี่ยก็ยากกว่าภาษาญี่ปุ่นขึ้นไปอีกเนื่องจากว่าพุทธไม่เคยเรียนอาศัยเราฟังซีรีส์เราฟังมาแล้วเราก็แบบจำวิธีการออกเสียงมาซึ่ง เรากลัวว่าเราจะไปทำลายเจ้าของภาษาอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องแบบยิ่งทำการบ้านให้หนักขึ้นอะไรเงี้ยค่ะส่วนอันดับต่อไปเนี่ยก็คือช่วงนี้หันมาดูซีรีส์จีนเยอะเอ๊ะจะมีการร้องเพลงจีนหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่มี plan นะคะแต่ก็คืออะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยอยากไปอีก สำหรับคำถามที่4นะคะก็คือการตัดต่อวิดีโอของพุทธโนว่าขั้นตอนเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะถ้าเป็นแบบคลิปเที่ยวก็คือเราก็ถ่าย footage แล้วเราก็มาตัดต่อใส่เสียงเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์ก็หาจากใน YouTube นี่แหละเสียงประกอบก็หาจากใน YouTube เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะส่วน cover ก็ดนตรีเราก็หาจากใน YouTube เหมือนกันเพราะว่ามันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมเราต้องหาดนตรีจากใน YouTube อะไรเงี้ยทุกคนแล้วเราก็แบบมาอัดเสียงของเราเองมีการ mix เสียงอะไรเงี้ยของเราเองอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้น ส่วน มันจะแบบมีวิดีโอ background อะไรบางทีเราก็ชอบใช้จากเว็บ Pixabay ซึ่งเขาแจกฟรีแล้วก็เป็นแบบ non license ด้วยก็คือใช้ได้อย่างสบายใจอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดไม่ได้ใช้ในเชิงพาณิชย์นะ ก็สามารถใช้ได้อย่างสบายใจนะคะประมาณนั้น ส่วนโปรแกรมที่พุทธใช้จนถึงตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันเนอะก็ยังคงเป็น Vegas Pro 15 อยู่ยัง ไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปถอยเวอร์ที่ยิ่งกว่านี้นะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวอนาคตถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงคอมก็อาจจะอัพเวอร์ขึ้นไปเนอะเราก็แบบไม่ได้ใช้ iOS ไงที่จริงอยากลองใช้ Final Cut นั่นแหละแต่ก็ตอนนี้ใช้ Vegas ไปก่อนก็เริ่มคุ้นเคยกับ Vegas Pro แล้วนะคะ คำถามที่ 5 นะคะก็ แล้วเนี่ยลอง cover เพลงเยอะๆเนี่ยมันไม่ติดลิขสิทธิ์หรออะไรเงี้ยเวลาเราลงช่อง YouTube ใช่ไหมบางคนอาจจะสงสัยว่ามันไม่ติดลิขสิทธิ์หรอบอกเลยค่ะว่าติดเกือบ 100% ก็คือ 90% แต่ก็คืออย่าลืมว่าช่องของพุทธเรายังไม่ได้สร้างรายได้แล้วเราก็ไม่ได้มาซีเรียสเรื่องรายได้ด้วยเราก็แค่แบบอยากร้องเพลงมีความสุขแล้วก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ถ้าใครได้มาฟังก็ enjoy กับ music ของเราแล้วก็เลยไม่คิดมากเรื่องนี้นะคะซึ่งการบล็อกเนี่ยมันก็จะมีบล็อกหลายประเภท เมื่อก่อนนะคลิปท่องเที่ยวพุทธก็จะใส่เพลงที่เป็นเพลงศิลปินลงไปอะไรเงี้ยนะซึ่งมันก็จะติดลิขสิทธิ์ทันทีซึ่ง ขนาดดูดเสียงอะเฉพาะเพลงที่มันติดลิขสิทธิ์อะก็เคยโดนมาแล้ว <laughs> จนถึงกับต้องแบบทำคลิปใหม่เลยเนอะเพราะว่ารู้สึกหงุดหงิดที่แบบเสียงมันหายไปช่วงนึงอะไรเงี้ยส่วน cover เพลงเนี่ยไม่ต้องห่วงโดนอยู่แล้วนะคะแต่ปกติถ้าเราไม่ได้เปิดรายได้เงี้ยเขาอาจจะแจ้งว่าเรามีติดลิขสิทธิ์แต่เขาก็คือยอมให้เราเผยแพร่ได้แต่เพียงแต่สร้างรายได้ไม่ได้อันเนี้ยก็จะเจอเป็นรูทีนอยู่แล้วแต่ว่าบางเพลงเขาก็เขียนว่าไม่มีติดลิขสิทธิ์ซึ่งเป็นส่วนน้อยเนาะประมาณ 10% 90% ติดลิขสิทธิ์ซึ่งนอกจากติดลิขสิทธิ์แบบ สร้างรายได้ไม่ได้แล้วจะมีติดลิขสิทธิ์แบบสีเหลืองทุกคนถ้าแบบสีเหลืองเนี่ยก็คือว่าจะถูกบล็อกในบางพื้นที่ซึ่งปกติแล้วพุทธจะเจอกับเพลงญี่ปุ่นอีกหนึ่งอุปสรรคเลยที่เราจะ cover เพลงญี่ปุ่นได้ลำบากก็คือลิขสิทธิ์เขาแรงมากๆทุกคน ก็คือแบบจะมีการบล็อกบางประเทศก็คือเขาไม่สามารถที่จะฟังเพลงของเราได้เนาะใน ประเทศของเขาประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ยประมาณนั้นเพราะว่ามันผิดลิขสิทธิ์ไงก็เข้าใจแต่ก็คือ อย่างน้อยก็ไม่บล็อกประเทศไทยก็โอเคเนาะ <laughs> แต่ก็จะมีการบล็อกอีกประเภทหนึ่งทุกคนก็คือการบล็อกสีแดงหรือก็คือว่าคลิปเนี่ยห้ามเผยแพร่เลยค่ะซึ่งดิฉันก็โดนมาหมดแล้วค่ะถ้าเกิดว่าอัพคลิปเสร็จปุ๊บมีอีเมลเด้งมาปั๊บจาก YouTube เนี่ยก็แบบ โดนแล้วแหละประมาณนั้นนะคะซึ่งถ้าเกิดเราโดนบล็อกสีแดงหลายๆรอบเนี่ยมันก็จะมีการโดนแบนไปกี่วันกี่วันเนี่ยนะแต่คุณยังไม่เคยไปถึงขั้นนั้น <laughs> ประมาณนั้นนะคะก็อย่าคิดว่าไม่ติดก็ติดแต่เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นวิดีโอท่องเที่ยวอย่างเงี้ยมันก็จะมี วิดีโอ music มี music เพลงที่เราสามารถหาได้ใน YouTube เนอะซึ่งมันเป็น non license อันนั้นก็คือสามารถนำมาประกอบ YouTube ได้เหมือนกันก็สามารถเลี่ยงได้ในวิธีนี้แต่ว่า cover ก็เลี่ยงไม่ได้อยู่ดีถึงเราจะ cover ดนตรีเองก็จะต้องโดนลิขสิทธิ์อยู่ดีนะคะประมาณนั้น ข้อที่6เนอะข้อที่6นะ เกินครึ่งแล้วทุกคนข้อที่6ก็คือว่าช่องของพุทธเนี่ยเปิดมานานเท่าไหร่แล้วยอดผู้ติดตามเป็นยังไงบ้างนะวิวเป็นยังไงบ้าง มันต้องพูดเรื่องนี้จริงๆเหรอ อันที่จริงก็คือพอดีไปย้อนดูไทม์ไลน์เนาะก็คือว่า ใน ช่องของพุทธพุทธลงวิดีโอแรกประมาณเมื่อ3ปีก่อน นานเหมือนกันเนาะ3ปีแล้วอะ ก็ลงไปทั้งหมดถ้ารวมคลิปนี้ด้วยนะก็จะ80คลิปพอดีเป๊ะ <laughs> ส่วนยอดผู้ติดตาม เราข้ามประเด็นนี้กันไปดีกว่า <laughs> ยอดผู้ติดตามมันก็มากับยอดไลค์เนอะฉะนั้นเราจะข้ามประเด็นนี้ไปนะคะแล้วก็ทุกคน เข้ามาดูคลิปก็น่าจะเห็นจำนวนผู้ติดตามอยู่แล้วแหละ คือพุทธเป็นคนที่ PR ไม่เก่งเลย แล้วก็ ไม่ค่อยที่จะเชิญชวนใครด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น ก็แบบเราเหมือนทำเป็นแบบ ความสุขส่วนตัวมากกว่า แต่ถ้าใครอยากจะมาแฮปปี้กับเราด้วยอ่ะ เราก็ ยินดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ส่วนยอดวิวก็คือ ถ้าในช่องนี้ วิวสูงสุดจะอยู่ที่ ขอเปิดสคริปต์นิดนึงนะ วิวสูงสุดจะอยู่ที่ 400 วิวค่ะ ซึ่ง <laughs> น่ารักไหม ซึ่งก็ไปหาเอาแล้วกันนะว่าคลิปไหน ถ้าเกิดอยากจะดูเป็นคลิป cover เพลงเนี่ยแหละ แต่ยอดวิวที่พุทธได้สูงสุดเนี่ย เป็นอีกช่องหนึ่งซะงั้น ก็คือที่จริงพุทธอะมีช่องลับๆอยู่อีกช่องหนึ่ง ซึ่งไม่ ได้บอกใคร แล้วก็ จะแบบ เหมือนเป็นช่องสำรองอะไรอย่างงี้มากกว่านะ แต่ว่ายอดสูงสุดของช่องสำรองเนี่ย ก็คือประมาณ 678 วิว ทำไมเยอะกว่าช่องหลักวะ <laughs> แต่ขอไม่บอกแล้วกันนะคะ ว่าช่องไหนก็อยากให้มันเป็นช่องสำรองต่อไป <laughs> ประมาณนั้นก็ในด้านสถิติก็จะประมาณนี้ ข้อที่ 7 การทำคลิปอะไรยากที่สุด แล้วคลิปอะไรง่ายที่สุด คลิปที่ยากที่สุด ดึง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  ใช่ค่ะ มันคือคลิปท่องเที่ยวค่ะทุกคน คือเหนื่อยตั้งแต่ถ่ายคลิปแล้ว การถ่ายฟุตเทจนอกสถานที่นั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย และอย่างหนึ่งพุทธไม่มีอุปกรณ์ที่พร้อมด้วย การใช้ mirrorless ใหญ่ๆ <laughs> มาถ่ายฟุตเทจไปเที่ยวเนาะกับมือถืออะไรเงี้ย คือมันแบบ เหนื่อยมาก แล้วก็แบบว่าบางทีก็ เราก็จะต้องแบบ เก็บรายละเอียดให้สามารถเล่าเรื่องให้ทุกคนได้เข้าใจ แล้วก็การตัดต่อเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะซับซ้อนมาก คลิป cover เนี่ยง่ายกว่าเยอะ ยิ่งถ้าเป็น lyrics video ก็จะยิ่งง่ายนะคะ แต่คลิปที่ง่ายที่สุดคือคลิปไหนรู้ป่ะ คลิปเนี้ย ก็ ตรงๆไม่ยาก <laughs> ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็นั่นแหละเป็นคลิปที่ง่ายแล้วก็คลิปที่ยากนะคะ ของพุทธเอง แต่อันที่จริง เวลา <coughs> cover เนี่ยก็พุทธชอบใส่ซับด้วยเนาะ มันก็จะต้องการใส่ซับเนี่ยเป็นการที่เราจะต้องมีความอดทนนิดนึง เพราะว่ามันเป็นการใส่ประโยคต่อประโยคเลยนะทุกคน <laughs> ใช่ ก็จะต้องแบบมีความอดทนนิดนึงอะไรเงี้ย ก็จะอาจจะยากตรงนั้นอะไรเงี้ยนะคะ ก็เดินทางมาถึงข้อ8แล้วนะคะ ก็คือจะถามว่า ทำช่อง YouTube แล้วเป็นยังไงบ้าง ก็อันดับหนึ่งเลยก็อยากจะบอกกับตัวเองนะว่าเธอกล้ามากอะไรอย่างงี้ <laughs> บางทีมาย้อนดูคลิปแล้วก็คิดนะว่าทำไปได้ยังไงวะ ก็ รู้สึกว่าตัวเองต่างจากสมัยก่อนมากนะคะ ก็คือว่า ก็ดีใจที่ตัวเองมีความกล้าที่จะ ทำช่องแล้วก็ทำมาได้ต่อเนื่องหลายปีด้วยนะ แล้วก็กล้าที่จะร้องเพลงออกสื่อขนาดนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนอะ ส่วนใหญ่ก็จะร้องคาราโอเกะอยู่บ้านคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีแค่เพื่อนสนิทเท่านั้นที่รู้ว่าเราชอบร้องเพลงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เหมือนเราตัดต่อวิดีโอแล้วเรามีความสุขอะเราเพิ่งค้นพบตัวเอง <laughs> เราก็เลย รู้สึกแฮปปี้กับมันในการทำอะไรเงี้ย ถึงที่จริงแล้วเวลาทำมันเหนื่อยนะ มันก็ไม่ได้สบายอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ต้องแบบใช้ความอดทนอะไรเงี้ย แต่เราก็ยังมีความสุขที่เราจะทำกับมันเนาะ ก็ยอมรับว่ามันก็จะมีช่วงที่มันน้อยเหมือนกันแบบ การจะทำคลิปนึงออกมานะมันเหนื่อย มันต้องแบบตัดต่อ ต้องแบบ อัดวิดีโอมาทีมงานก็ไม่มี ถ่ายเองคนเดียว พูดเองคนเดียว ทุกอย่างก็คือคนเดียว ซึ่งแบบ นานๆอาจจะมีคนมาช่วยบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ แต่มันก็แบบ ส่วนใหญ่คือเราคนเดียวนี่แหละ ซึ่งแบบ แล้วบางที ทำออกมาแล้วผลตอบรับมันก็แบบ เราจะต้องท่องไว้ค่ะว่า เราไม่คิดถึงผลตอบรับเนอะ เราคิดถึงความสุขของตัวเองเป็นหลักเนอะ เพราะไม่งั้นเราจะไม่มีกำลังใจทำต่อเอาจริง <laughs> ก็ให้เรามองนะคะว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจอะไรประมาณนี้ ซึ่งเราก็แฮปปี้แล้วที่เราทำออกมาระดับนี้ เราภูมิใจกับสิ่งที่เราทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ถ้าเหนื่อยเราก็พักก่อน แล้วก็พอหายเหนื่อยแล้วก็ถ้ายังอยากทำคลิปต่อแล้วก็ลงคลิปต่อแล้วก็มีความสุขไปกับมัน นี่ก็คือเป้าหมายที่พุทธตั้งเอาไว้ในขณะนี้นะคะ ซึ่งก็ โอเคแล้วเพียงพอแล้ว ส่วนเพื่อนๆที่มาติดตามหรือให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ ซึ่งเราก็จะขอบคุณมากๆ มากๆ มากๆจริง สำหรับข้อที่ 9 นะคะ ก็คือว่าถ้าทำไมถึงคิดอยากจะทำ Q&A ขึ้นมา เหตุผลมันติงตองมากเลยอะทุกคน ก็คือว่า ในหน้าของช่อง YouTube อะเนาะ มันก็จะมีแบบ มีส่วนหนึ่งที่จะให้เราอะใส่วิดีโอเปิดตัว เราจะโชว์ตัวอย่างให้ดูกันแล้วกันเนาะว่าตัวอย่างยูทูบเบอร์คนอื่นๆอะเขาก็จะมีแบบ คลิปเปิดต้องเปิดตัว ซึ่งส่วนใหญ่บางคนก็จะเอาแบบคลิปล่าสุดที่เขาเพิ่งปล่อยออกมาเป็นคลิปเปิดตัว แต่สำหรับพุทธรู้สึกว่า อยากจะให้มันเป็นคลิปเปิดตัวที่มันเปิดตัวจริงๆ ให้เขาแบบรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าทำคลิปนี้ขึ้นมา Q&A เพราะเขาอยากจะได้คลิปเปิดตัวนั่นเอง <laughs> อะไรประมาณนั้นนั่นแหละทุกคน นั่นแหละคือจุดประสงค์สำคัญก็คืออยากได้คลิปที่จะเอามาใส่ในช่องคลิปเปิดตัวของช่องตัวเองค่ะ จบค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทุกคนได้เห็นคลิปเนี่ยแล้วคลิปนี้มันสำเร็จแล้วอะก็คือว่า mission complete แล้วนะในการทำ Q&A ครั้งนี้ก็คือฉันมีคลิปเปิดตัวของตัวเองแล้ว ก็อยากจะแบบเอาคลิปนี้เป็นคลิปเปิดตัวแบบยาวๆไปอะไรเงี้ยค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วทุกคน ขอแห้งเนี่ย ข้อสุดท้ายนะคะก็คือว่า ทิศทางของช่องต่อจากนี้จะเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรจะฝากถึงทุกคนไหม ก็ ช่อง BanBan with PutPon ของพุทธก็ยังคงจะเป็นช่องที่ตามใจฉันต่อไปนะคะก็คือว่าเรายังจะไม่ fix ต่อไปว่าเราจะทำแต่ท่องเที่ยวหรือเราจะเอาแต่ cover อะไรเงี้ยเพียงแต่ตอนเนี้ยเรารู้สึกสนุกกับการ cover แล้วมันก็ชีวิตเรากำลังอยู่ในวังวนนี้กำลังอินกับสิ่งนี้ก็เลยมีแต่การ cover อะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็ยังไม่ fix เหมือนเดิมก็คือถ้ามีอารมณ์ถ้าเกิดว่าเราได้ไปเที่ยวอีกหรือว่าเรามีเหตุการณ์อะไรที่มันน่าสนใจหรือว่ามีอะไรที่แบบปิ๊งเป็นไอเดียในการทำคลิปก็สามารถเป็นคอนเทนต์ในช่องนี้ได้ทั้งนั้นแหละถ้าอีฉันพอใจ ค่ะก็คือทิศทางของช่องประมาณนั้น ส่วนอยากจะมีอะไรฝากบอกทุกคนไหมก็คือว่า ทำไมชะงักไป <laughs> ก็คือว่า ก็จะพูด อันนี้ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะเราสัญญา <laughs> จริงๆถ้าคนที่อ่านที่ดูคลิปเรามาตลอดแล้วก็จะเห็นนะว่าพุทธไม่เคยใส่ข้อความเหล่านี้ลงไปในคลิปของพุทธเลย พูดเราอาจจะเคยมีพูดบ้างแต่ก็แทบจะไม่เลยนะแต่ครั้งเนี้ยก็ขอสักครั้งหนึ่งเถอะ คือเพราะเราคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาอะติดตามเราจริงๆชอบผลงานเราจริงๆอะสิ่งเนี้ยก็ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาก็อยากจะให้เขาแบบว่าติดตามเราด้วยใจจริงๆแล้วก็ แฮปปี้กับสิ่งที่เราทำจริงๆอะไรเงี้ยก็ขอพูดสักครั้งหนึ่งเนาะ <laughs> ก็คือ ก็ถ้าใครติดตามหรือว่าชื่นชอบผลงานของพุทธนะคะก็อย่าติดตามอยู่เงียบๆเลยก็กด Subscribe กันได้เป็นกำลังใจให้พุทธ มีแรงในวันที่เหนื่อยล้านะคะในวัน เอาไป ไม่ถนัดเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ถนัด PR จริงๆก็คือ ถ้าเกิดใครชอบฟัง cover ของคุณนะคะหรือว่าติดตามผลงานกันอยู่อย่าติดตามเงียบๆเลยเนาะเรามา Subscribe กันดีกว่าแล้วก็ถ้าใครได้ฟังเพลงของพุทธแล้วชอบเนี่ยก็ กดไลค์ในคลิปได้เสมอนะแล้วก็คอมเมนต์ ได้ด้วยจะติหรือชมก็ได้อะไรเงี้ยคือแบบบางทีเราก็อยากจะได้คำแนะนำจากคนอื่นๆบ้างเราจะได้รู้ไงว่าเราต้องปรับปรุงอะไรบ้างไหมเพราะว่าบางทีก็ในมุมมองของพุทธมันคือดีแล้วแต่คนที่ฟังเขาอาจจะมีมุมมองที่มันไม่เหมือนกันก็เป็นไปได้อะไรเงี้ยก็แบบ ก็ฝากไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะก็คงจะเป็นครั้งเดียวจะพูดสิ่งนี้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามกันอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ส่วนจากนี้ไปนะคะพุทธก็ จะ ยังทำคลิปต่อไปเนาะก็ยัง อยากจะร้องเพลงอย่างมีความสุขแล้วก็อยากจะให้คนที่มาฟัง cover ของเรามีความสุขด้วยเนาะตอนนี้เราก็ทำด้วย passion ล้วนๆแหละไม่ได้กำไรเลยทุกคนมีแต่ขาดทุนเนาะบางสิ่งบางอย่างเราก็แบบต้องลงทุนซื้อมันมาต้องลงทุนทำมันมาอะไรเงี้ยก็ เงินเราเองทั้งนั้น <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนเป็นความสุขของเราท่องไว้ว่ามันเป็นความสุขของเรา ก็อย่างที่พุทธอะมักจะ ใส่เอาไว้ในท้ายคลิปอะนะคะก็คือ as always I just want to sing and enjoy the music and I hope that you will enjoy my music too. Okay <laughs> แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ <laughs> จบแล้วค่ะ Q&A ของค่อย <laughs> บ๊ายบายค่ะ